Đó là ba cầu thủ
สวัสดีครับทุกคนครับมาต่อในเซตที่3นะครับเวียดนามยังนำอยู่ต่อเนื่องนะครับ4-3 เซต
Bây giờ
4-3 คะแนน
điểm cho
นะครับ
Thái Lan 4-4,
โอ้โหถือว่าสุดยอดครับ
số giằng co
มันมากครับ
ngay từ những đầu
ตอนนี้เป็น4เท่านะครับ4เท่าแล้วนะครับ4เท่าแล้วนะครับตอนนี้ทุกคน ไทยเป็นผู้เสิร์ฟครับเสิร์ฟไปแล้วครับ เอ้ย เป็นไงบ้างครับ รับได้ครับไทยยังเหนียวบอลสั้น เวียดนามก็ยังเหนียว
Tiếp
3 เมตรครับ
ở hàng sau.
เป็นไงครับ
Trong sân
ไทยได้คะแนนนะครับขึ้นนำเป็น5-4นะครับขึ้นนำเป็น5-4
của Pimpichaya,
นะครับ
điểm rơi của bóng rất hiểm hóc, rơi về phía vạch cuối sân. Thái Lan đã vượt lên dẫn điểm 5-4.
เรียบร้อยครับไทยบล็อกได้นะครับโอ้โห บล็อกได้นะครับเป็น6-4ครับ
Thái Lan
บล็อกเดียวเลยนะครับบล็อกเดียวเลยนะครับพิมพิชยา บล็อกเดียวนะ ครับ
hay của Pimpichaya.
ไทยเสิร์ฟครับ
Đức Thủy
นะส่งสัญญาณกันแล้วนะครับส่งสัญญาณกันแล้วนะครับไทยเสิร์ฟ
đang thuộc biên chế của câu lạc bộ Hóa chất Đức Giang Hà Nội, những nhà đương kim á quân trong giải bóng chuyền
เสิร์ฟแล้ว ครับ บอลแรกเป็นไงครับรับได้ครับล้นครับ
ở Việt Nam.
แย่งกันอยู่ที่ตาข่ายนะครับ ริโบโลตั้งให้หัวเสายังติดบล็อกครับมือเซตครับพรพันธ์3 เมตร เรียบร้อยครับทัดบล็อกออกไปครับผม7-4ครับโอ้โหสุดมันสุดปังเลยนะครับ
Nam
ตอนนี้ไทยเริ่
Chatchuon,
มจากเครื่องร้อนแล้วนะครับ
rất nhiều những
เซตที่3แล้วไม่ร้อนก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วแหละครับ
cuối cùng thì chuyền hai Popun đã quyết định chuyền bóng cho Chatchuon
นี่ครับมือเซตครับพรพันธ์เกิดปราดครับผมยักคอแล้วครับยักคอแล้วตอนนี้
Popun được xem là truyền nhân của chuyền hai Nusara,
นะครับ เสิร์ฟครับ
một chuyền hai
เสิร์ฟแล้วนะครับโอ้โห
phải nói là tượng đài của bóng chuyền nữ Thái Lan. Điểm thuộc về các
ได้ไทยครับ8-4ครับผม8-4ครับ
chơi tập trung
ภาคเป็นภาษาใต้บ้างดีกว่านะครับเนาะ8-4นะครับตอนนี้
các cầu thủ Thái Lan.
ข้อเวลานอกนะครับไทยนำห้างมาเซคะแนน
Đã
นะครับข้อเวลานอกเวียดนามกับปวดหัวแล้วครับตอนนี้ไม่รู้อีแกเกมปือ
tạo ra
นี่ก็เป็นเซตที่3นะครับนะ ดูวนไปสปอยหนังดีขึ้นมาแล้วนะครับเอ๊ะหรือไม่ครับ
cả hai đội bóng đưa ra rất
ภาพอาจจะแตกอาจจะไม่ชัดนะครับเนื่องด้วยลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับกราบขออภัยทุกๆฐานด้วยนะครับ
các cổ động viên Thái Lan.
กราบขออภัยทุกๆฐานด้วยยอบสักนิดก็ดีนะโลโก้ นะครับยอบสักนิด
Thái Lan.
เอาแบบนี้ละกันนี่ได้แล้วแบบนี้ <coughs> ไทยเซิร์ฟนะครับไทยเซิร์ฟ
Và tiếp tục theo dõi set đấu thứ ba.
8-4นะครับบอลแหลกดีครับ3 เมตรครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยไหมหัวเสาตูมเข้าไปยังรับได้นะครับเวียดนาม3 เมตรแล้ว
Không được rồi.
ติดบล็อกไทยนะครับเป็น9-4นะครับนะตอนนี้ก็ทิ้งระยะห่างไปเรื่อยๆนี่ทิ้งระยะห่างไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
Chắn của Thái Lan đã đón nhịp để bật lên.
ไทยเซิร์ฟแล้วนะครับไทยเซิร์ฟ เงียบกันแมทครับเงียบกันตั้งสนาม
Ta
บอลเหล็กดีครับ หัวเสาครับ ยังรับได้นะครับลิโบโลไทยยังรับได้หัวเสาเหมือนกันครับ ติดบล็อกครับโอ้โหลูกนี้ต้องยอมรับนะครับนะ
các cô gái của Việt Nam đã
5-9ครับผม5-9ปราบชานี่นิดเดียวนะครับติดบล็อก เรามาเชียร์ทีมไทยแลนด์กันนะครับ เวียดนามถึงกับเสียงเริ่มดังกับเรานะครับเสียงเริ่มดังกับเรา
Lúc này trên các kênh sóng của VTV
เวียดนามเซิร์ฟครับ
thì ở kênh On Sport,
บอลเล็กโอเคครับ3 เมตรหลังครับยอดครับไอ้ยาเรียบร้อยนะครับนะเรียบร้อย 10-5ครับ
News các nội dung chung kết
10-5ยอดนะครับนะจ่ายหัวล้วนๆครับเอ็นไม้ครับจ่ายหัวล้วนๆ
VTV Cáp thì app VTV Cáp On đó
ไทยเป็นผู้เซิร์ฟครับไทยเป็นผู้เซิร์ฟ
cầu lông. Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
เซิร์ฟกับผมบอลแหลกวับลือไม่ก่อยดีเท่าไรหัวเสาแน่นอนครับบล็อก บล็อกออกไปนะครับบล็อกออกไปนะครับก็เป็น6-10นะครับนะ
Đánh bóng bàn tay trắng đối phương ra
ผ่อนผันเกิดปากเกิดปลาดน่าหลักมากนะครับเอ็นแวบๆเล็กเดียว
đã bật tay trắng của số 12 Hataya và số 3 12 bóng
ไม่รู้เล่นวอลเลย์บอลหรือว่าประกวดนางงามนะครับนะ
60.
สาวไทยช่วยมากนะครับทุกคนเลย บอลเล็กโอเคครับหัวเสาเหลาครับหัวเสาเหลาปันปลื้อครับกรรมการว่าปลื้อได้ไทยเหลานะครับได้ไทยเหลาก็เป็น11-6นะครับนะ
Đã chạm lưới
11-6
đánh bóng vừa rồi.
น่าจะมีการฟาวเน็ตกันเกิดขึ้นนะครับ11-6นะ ปีดแล้วเหลาครับปีดแล้วเหลา เอาเสิร์ฟกับเสิร์ฟ
Cao tốc độ hơn.
ทัดดาวลาวเอา เสิร์ฟไม่ใช่ทัดดาวนะครับตัวที่แรงพิษ
Khá đúng.
ติดบล็อกลาวครับพี่น้อง ติดบล็อกลาว นี่ครับคุณช่วยครับ ติดไม้เลยที่
Và đánh bóng bàn tay trắng đối phương ra ngoài.
ติด บล็อก ออกไอ้ยะ
Hiệu suất ghi điểm
เวียดนามได้เซิร์ฟนะครับคะแนนสกอร์ตอนนี้อยู่ที่7-11นะครับไทยนำอยู่
Đây là chất rồi.
ติดบล็อกแล้วครับพี่น้องครับเป็น8-11นะครับ
Bị chắn về.
เวียดนามมารัวๆเลย
Người chắn bóng thành công đó là Nguyễn Thị Trinh và
เวียดนามมารัวๆเลยครับตอนนี้
đội bên vận động viên Trinh Trinh đã hóa giải
โอ้ลิเบโรขวัญใจประชาชนนะครับเบอร์หนึ่ง
vị trí số 4.
ลิเบโรอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะขณะนี้ นี่นะครับตัวเต็ง เวียดนามเซิร์ฟ เซตครับบัดมือมั่งเรียบร้อยเลยกันถ้าอยู่มือบันเนียนเรียบร้อย12-8
Chiến bóng này thì tốc độ bóng
12-8ครับ
nhanh hơn
บุ๋มบิม
hai tay trắng của đội
ชัชชุออนโมกศรี นี่มาแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวสำรองจะยื่นเชียร์กันอยู่ นะครับนะนี่ตัวนี้ตัวเอียดนะครับนะลิโบโลตัวเอียด นี่ปอนปั้นปอนปั้นปอนปั้น ตุยนุยสักนิดกับฝีมือดี บอลเล็กไม่ค่อยดีกับเวียดนาม แก้ไขครับ ไอ้ยายิดเดียวไปติดมือชัดชูอ่อนนะครับนะทำให้บอลนั้นเปลี่ยนทิศทางไป นะครับนะตัวมาลงเลยหลับไม่ได้นะครับเป็น6-12 6หรือว่า9ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องดูสกอร์อีกที เห็นไหมครับมันยิดเดียวจริงๆไอ้ยะ เลยนะเลยนะไอ้ยะ9-12นะครับนะ9-12ยังมีรอยยิ้ม ยังมีรอยยิ้มกันอยู่ปีดแล้วนะครับนะส่งสัญญาณแล้วเล็กเดียว เวียดนามเซิร์ฟกับกระโดดเซิร์ฟกับตูม โอ้โหค่อนข้างจะเร่งนะครับแต่ว่าเอาโยครับบอลเร็วลูกนี้นะครับเอาโยเลยครับ
Qua
โอ้โหเล่นเข้าก้ากันดีมากเอาเต้นกันใหญ่เลยนะครับเต้นกันไป
tình huống đánh
นี่นะครับดูนะครับชัดๆบอลเร็วครับผม
và
นี่
ở vị trí số 3
14-9ครับ14-9ความสวยก็ไม่แตกต่างกันเท่าเลยเวียดนามกับไทย
đã được áp dụng ở set đấu thứ ba này.
นะครับ เซิร์ฟกับไทยเซิร์ฟบอลเล็กไม่ค่อยดีครับเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแน่นอนลูกนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยไทยแลนด์บัดนี้ก็ต้องเรียบร้อย แน่นอนครับ14-9เรียบร้อยครับ แน่นอนปันนี้ก็ถ้าบอลแกมาปันนี้เรียบร้อยครับไทยไม่ค่อยพลาดครับ
Nào và thực hiện một pha chuyền bóng ở vị trí số 3.
ตอนนี้เต็มไล่มันน้ำแล้วนะครับโคตรกระซิบแล้วโคตรกระซิบแล้วนะครับไม่รู้กระซิบไปได้ไม่รู้แต่ว่า
Thái Lan đang dẫn Việt Nam.
14-9ไทยเสิร์ฟ บอลเล็กครับบอลเล็กอยู่หยัดวัวเศร้าลาวติดบล็อกครับไทยเนื้อได้ครับ ลั่งแน่นอน เรียบร้อยครับ โยในจุดติดเกรงใจ
Ở set đấu
นะครับเวียดนามบล็อกได้แต่ว่ามันฉลับบล็อกแล้วก็ไปลงในจุดติดเกรงใจเลยทำให้ไทยได้เต็มนะครับ
Tay trắng cũng như là các
15-9 นะครับ ไทยนำ15-9 เวียดนามข้อเวลาน้อง
Thành
เวียดนามว่าไม่ไหวแล้วกันปล่อยไปปันนี้ไม่ไหวแล้วไล่มันนาม คือไล่มันนามครับคะแนนมันไล่ไปเมื่อนามแล้ว
Các cầu thủ Thái Lan,
ก็คือเป็น
các cầu thủ Việt Nam
หน้าที่ของโค้ช
Xoay quanh
นะครับนะ
nhanh tốc độ chuyền bóng, đẩy bóng.
ภาพอาจจะไม่คมชัดกับข้ออภัยทุกๆฐานด้วยนะครับนะเนื่องด้วยลิขสิทธิ์นะครับนะผมเอามารับชมได้แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้ก็9-15ไทยเซิร์ฟลาวนะหรือว่าไทยหรือว่าเวียดนามเซิร์ฟ สุดยอดมากๆครับผมบอกไว้เลย มันเป็นอะไรที่สุดยอดครับ ไทยชุดนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่เนี่ยณปัจจุบันนะครับชุดใหญ่ของปัจจุบันเลย เซิร์ฟครับ ลงไม้ S ไม้ S นะครับนะเซิร์ฟ S นะครับ16แล้วครับเวลาน้องไม่ช่วยอะไรขึ้นเลย นะครับนะลงมาถึงก็ เก็บไปอีก1คะแนนลงเต็มใบ เซิร์ฟต่อครับเซิร์ฟอย่างต่อเนื่อง
Đội tuyển
16-9
Việt Nam.
บอลเล็กมันบื้อมั้งอันนี้บินครับบินออกไปเลย
Phát bóng ra ngoài.
นะครับช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วก็น่าจะมีคลิปมากมายนะครับนะเล่กันเอาเองนะครับนะเล่กันเอาเอง
Thái Lan
เวียดนามเซิร์ฟครับ
Hoàng Thị Kiều Trinh dần khẳng định được vị trí và năng lực của mình.
บอลเล็กโอเคบอลสองบอลสามจบได้ไม่จบยังเอ้าแก้ไขครับแก้ไข ไอ้ยา
Đã đánh bóng
ทัชบล็อกออกไปนะครับนะ คะแนนมาอยู่ที่เวียดนามกับเต็มนี่ดูนะครับดูช้าๆให้มากับบล็อกได้นะครับแต่ว่ามันฉลับออกข้าง
chắn của
11-16เต็มห่างกัน5คะแนน เวียดนามกับไทยนี่น่าจะคล้ายกันนะครับความสวยก็ใกล้เคียงกัน
Là
นะครับถ้าไม่มีธงชาติเวียดนามก็นึกว่าคนไทยนะครับนะ
của Thái Bình.
โอเคครับมาต่อครับบอลลังครับ เรียบร้อยครับลงครับ17-11ครับ
Cho Thái Lan
17-11
là tình huống đấm bóng chạm chắn của Ajadabong ở vị trí số 2. Áp Đào là phụ công đang thi đấu ở giải vô địch quốc gia Nhật Bản trong màu áo câu lạc bộ GT.
เวียดนามได้ครับ โอ้โหแรงมาครับตีหลกนี่เกินที่จะรับไว้ครับเป็น12-17โอ้โหแรงมากๆครับ โอ้โห หลับโดยมือบนนะครับนะหลับโดยมือบนโดยชัชชูออนโมกศรี อยากเจอพิษอยากเจอโทษอย่าว่ากันนะครับ นี่ตัวสำรอง เชียร์กันมั่นเลยครับ บอลลังครับเรียบร้อยครับ18-12ครับ18-12อีก7แต้มไทยจะได้เซตที่3ไปครอบครอง นะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะยืดเยื้อไหมครับนัดนี้ จะจบ 3-1 3-2 หรือเปล่ามาดูกันนะครับ เสิร์ฟแล้วครับผม บอลเล็กโอเคครับหลังครับขยิงหลังขยิงหลังเป็นยังไงไหลหลัง เรียบร้อยครับออกครับ19ครับผมยังมีอีก6คะแนน อะไรเหลากลิ้งขึ้นมาแล้วไม่ใช่ตัวซับนะ ไทเทเนียมโดนวิจารณ์เพลงใหม่โอ้โห โอเค อันนี้ก็คือฟีดข้าวนะครับนะ
Đội tuyển bóng chuyền nữ Việt Nam thực hiện
เวียดนามข้อ challenge นะครับไม่ใช่เวลานอกเวียดนามข้อ challenge ลูกเหล็กเดียวนะครับนะลูกเหล็กเดียวว่าโดนบล็อกไม่โดนบล็อก ไม่โดนนะครับนะ โดนไหมเลยดิ
chắn trước khi ra ngoài.
ไม่ห้วยนะครับมือไม่ห้วย
Bóng chuyền nữ Việt Nam đã không
ได้ถ้อยอะไรครับได้ถ้อยอะไรครับ challenge ไปวนหนึ่งแล้วนะครับนะไม่มีผลนะครับนะได้ถ้อย สกอร์ยังคงเดิมนะครับยังเหลืออีก6คะแนนนะครับ19-12ไทยจะขึ้นแทนนะครับ เสิร์ฟครับผม บอลเหล็กหล่อนเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยนะครับ แก้ไขกับแก้ไขไปหลังครับไปหลังยาวๆไทยยังหลับได้หลับได้ลังเหมือนกันตีจาก3 เมตรบันปื้อมั่ง ลงแล้วนะครับนะ20-12ยิ้มถ้ายิ้มแบบนี้คือลง เลขง่ายๆถ้าไทยเดินมายิ้มแล้วก็ชูมือนี่คือลงแต่ถ้าสมมติไม่ลงเสียแต้มนี่ไทยจะยิ้มนั่นแหละแต่ว่าไม่ชูมือ สัญลักษณ์ง่ายๆครับในการดู อาหารส่งซิกนะครับนะนิวชีนี่คือส่งซิก ส่งซิกข้องปอนพันเกิดปาด เสิร์ฟกับเสิร์ฟ บอลเล็กดีครับบอล2บอล3ดีแต่ว่าไทยยังโอเคครับ3 เมตรครับ ลิโบโลตัง3 เมตรกัน ไอ้ยา รับไม่ได้ครับ13-20โอ้โหฮิตเดียวถ้าเป็นภาษาไทยบอกว่าฮิตเดียว นี่นะครับดูความงามของสาวไทยก่อนแล้วก็สาวเวียดนามเซิร์ฟกับเวียดนามเซิร์ฟ บอลเล็กดีมากเลยครับแบบนี้ก็เช็คบิลเลยครับแบบนี้ก็เช็คบิล เช็คบิลรอได้เลยครับ21-13ถ้าบอลเล็กเข้าไปให้มือเซ็ตตังเน่งๆมันนี่นะ ผมบอกเลยว่าเรียบร้อย เรียบร้อยเช็คบิลรอเลย นี่พรพันธ์เกิดปาดนี่น่ารักมากๆคนนี้
13.
เซิร์ฟครับ รับได้ครับบอลแก้ไขนะครับแก้ไขบล็อก
Thanh Thúy.
ยังได้อยู่นะครับเซตกับเซตเอ้ยไม่ได้ครับแก้ไข ไม่ได้ครับติดเน็ตนะครับ ติดเน็ตพิมพิชยาพบพำตบจาก3 เมตรติดเน็ตนะครับเพราะว่าเป็นบอลแกบอล
Chưa đủ cao.
มันเร็วแล้วก็มันลงมาต่ำนะครับนะ
Qua lưới trong tình huống
กระโดดไม่ทันสุดตัว แล้วก็เวี่ยงมือออกไปก็ต่ำมาเน็ต นี่สุภัตราใช่ไหมวูลิมใช่ไหมนี่คนนี้ก็ดาวเด่นเหมือนกันครับ
Vào sân
สุภัตราเชื้อวูลิม นี่
đã từng sang Việt Nam tham dự rất nhiều giải đấu.
ออกไหมครับออกไหมพรพันธ์เซต หัวเสาเหมือนเดิม แก้ไขดีครับลูกนี้โอ้โห22-14 ผ่อนพันทั้งหนังเซตนอนเซตกันแล้วนะครับนะวันนี้ถือว่าโชว์ความสามารถได้สุดยอดทุกๆคนเลยทีมไทยนี่มาจองในคนนี้นะครับเบอร์15ของเวียดนาม ไทยเซิร์ฟครับ22-14
Đó là Hattaya.
ติดบล็อกเหลานะครับติดบล็อกเหลาได้ใจเห็นไหมครับไทยจะยิ้มแล้วก็ชูมือนี่มันคือได้เต็มนะครับนะแบบนี้นะ
Tấn công của Trần Thị Thanh Thúy
นี่ทัดดาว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 ยิ้มงามเหลือเกินทัดดาว
thì bóng đã bật chắn, tuy nhiên bay ra ngoài, bóng đã chạm trở lại Thanh Thúy.
23-14 ปีดแล้วนะครับปีดแล้ว
Chính vì thế mà trọng tài xác định điểm thuộc về tuyển Thái Lan 23-14.
บอลเล็กมันบอลเล็กไม่ดีครับบอลแกครับบอลแก
Là Thanh Thúy
โอ้โหแต่ว่าไทยบล็อกออกนะครับไทยบล็อกออกไปคะแนนตามมา15-23นะครับนะ15-23โอ้โห เซตนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนะเราจะได้ชมในเซตที่3กันอีกนะครับไทยน่าจะเก็บชัยชนะได้
Ở những thời điểm tiếp theo
เวียดนามเซิร์ฟครับบอลเล็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มือตบปันปื้อมังลงนะครับนะเอ็นมายิ้มละลาวครับยิ้มแล้วชูมือละลาวครับนี่เอ็นมาเอ็นมา หยิบเซ่ครับ set point ในเซตที่3ครับผม set point ในเซตที่3
Dội vào người của Thanh Thúy thì bật tay trắng. Chính vì thế rất khó để phán đoán có thể thủ hộ vào tình huống này. Một điểm nữa thôi thì các cô gái Thái Lan sẽ giành chiến thắng ở set đấu thứ ba.
พรพันธ์เกิดปราด พรพันธ์ไม่เช็คสนามออกนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Đó là đội tuyển
ไทยยังเป็น set point อยู่นะครับ set point ในเซตที่3อยู่
Ở về điểm cho Việt Nam
นะครับ
24.
เวียดนามได้เซิร์ฟนะครับตอนนี้เวียดนามได้เซิร์ฟ โอ้โหโยนสูงครับค่อนข้างจะสูงโอ้โหเอสเลยครับลูกนี้
Nổi bật của
เสิร์ฟหน้าตรง
Thúy
เอสเลยนะครับเอสเลยนะครับขนานกับ
Lan Thúy đã
สนามมาเลยนะครับนะ โอ้ โหถือว่าเสิร์ฟได้แรงแล้วก็แม่นยำ
ra nước ngoài thi đấu khả năng
กลิ้งหลาๆนะครับกลิ้งไม่ใช่ตัวซับข้าวนะครับนะ น่าจะเป็นไทยข้อเวลานอกนะครับ
Đa Nai đã phải xin
ไทยข้อเวลานอกทำเอา นี่เห็นไหมครับสาวๆไทย
Thái Lan chỉ cách chiến thắng ở set đấu này
ตอนนี้ กองเชียร์บุญอัศจรรย์ฟังเวียดนามก็น่าจะเริ่มจะเงียบนะครับนะไม่เหมือนช่วงเซตที่1นะครับนะกับเซตที่2
điểm mà Tôi xin nhắc lại là
นะครับเสียงจะดังนิดนึง
này trên các kênh sóng của VTV Cáp, chúng tôi đang tường thuật trực tiếp các
นี่ครับสาวไทยกับสาวไทย
ở môn bơi lội trên kênh
ถึงตัวเอียดก็
On
เอียดเหมือนหมดขั้นนั่นแหละ
các nội dung chung kết ở môn điền kinh và trên
นี่สาวเวียดนามก็ยิ้มน่ารักนะครับนะ
VTV Cáp On của hệ sinh thái VTV Cáp là các nội dung cầu lông.
โอ้โหถ้ามีโอกาสผมก็จะมาหนังผากแบบนี้ตลอดนะครับนะพี่ๆทุกๆท่าน อาจจะมีคลิปกำนอนมั่งคลิปไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งก็ว่ากันไปนะครับนะมาชมกันต่อครับ
Ta sẽ đến với
เวียดนามเซิร์ฟลาวเลยที่แมนเหมือนเดิมไหม
trong một đấu
วันนี้ไม่แมนครับ
này
เรียบร้อยปิดจับในเซตที่3ครับผมเดี๋ยวมาชม
ngoài
เซตที่4ครับ
ở set đấu thứ ba.